เทาควันบุหรี่หรืออะไรที่เราคุ้นชินกันนะเนาะมันมีความเหลือบเขียวๆด้วยอะไรเงี้ย โอ้ปรบมือ ครับผม อ่ะกลับไป แล้วก็คันเบรกนะครับก็จะเป็นสีเงินทำไมเป็นสีเงินโดดขึ้นมาก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าโดยรวมแล้วมันเป็นสีดำๆนะ เดี๋ยวอ่ะถ้าไฟไม่ใหญ่นะหรือถ้าไม่มีไฟท้ายติดขึ้นมาคู่เนี่ยมันจะแยกไม่ออกเลยว่าเอ้ยรถคันนั้นน่ะกำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวา ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการได้อย่างเสียอย่างทางช่องใจรี่และ108แชร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถ Honda MSX ไม่ใช่ <laughs> นี่ครับรถ Honda Wave 125i คันนี้เลยใช่นี่คันนี้แหละ ถามเจ้าของรถแล้วเจ้าของรถก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปีที่แล้วหรือเปล่านะฮะแต่ว่าส่วนตัวเราไม่เคยเห็นเลยอาจจะเคยเห็นรูปทรงประมาณนี้แต่ว่าสีเนี้ยคือมันแบบสะดุดตามากคือมันไม่ใช่สีแบบเทาควันบุหรี่หรืออะไรที่เราคุ้นชินกันนะเนาะมันมีความเหลือบเขียวๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูกันอย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปให้ ค่าน้ำมันของเจ้าของรถกันก่อนนะ <laughs> ว่าเอ้ยเราไม่ได้แบบว่ามาถ่ายแบบฟรีๆหรือว่าให้ค่าน้ำมันแบบ5 บาท10 บาทอะไรอย่างงี้แต่เราให้ถึง40 บาทโอ้โหปรบมือ ครับผม อ่ะกลับไปน้องคนนี้คือแบบ บ้านรวยมากก็คือก่อนหน้านี้เห็นขับคันหนึ่งมาขับอีกคันหนึ่งมาสีส้มๆเราก็ว่าจะติดต่อรีวิวอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ทันได้รีวิวเนาะ น้องก็เอาคันนั้นไปไหนก็ไม่รู้นะครับเราก็เลยได้รีวิวคันนี้แทนนะครับคันนี้ก็คือเพิ่งเห็นขับมาแบบ 2-3 วันเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับรถยนต์ Honda Wave 125i นะครับปี 2020 ถึง 2021 ไม่แน่ใจแต่คืออาจจะเปิดตัวในปี 2020 เนาะแต่ว่าในปี 2021 เนี่ยก็ยังคงมีป้ายแดงอยู่นะครับอย่างที่เคยบอกเอาไว้นะว่า ในเมืองเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่ป้ายแดงด้วยนะครับแต่ว่า บ้านเราก็แบบภูทรนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือไม่มีนะครับอันนี้มันเป็นรถครอบครัวนะสำหรับเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยอาจจะแบบว่าแยกไม่ออกว่ารถครอบครัวรถสปอร์ตรถนั่นนี่อะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับรถครอบครัวก็คือมันจะมีแบบบังลมตรงนี้นะซึ่งสมัยนี้บังลมของรถแบบนี้มันจะเป็นทรง 3D มันจะเป็นทรง 3D ก็คือมันจะมีแบบ มันจะมีหลายมิติคือมันไม่สมัยก่อนนะคือมันจะเป็นแผ่นเดียวออกมาบางๆเงี้ยเนาะล้มทีนึงก็คือไปละพังละหักละอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็คือความแตกต่างกับมอเตอร์ไซค์รถเครื่องแบบครอบครัวนะครับแบบที่เราคุ้นชินในอดีตนะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าไฟเนี่ยก็จะแยกออกนะครับเป็นไฟหน้าก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับรวมทั้งไฟหรี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่จะมีนะคือแบบ แค่เปิดอย่างเงี้ยก็จะมีไฟหรี่เกิดขึ้นมา ไม่มี <laughs> ไม่เห็น นี่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือ daytime running light หรือว่า DRL นะครับก็จะทำให้แบบว่า ผู้ ร่วมสัญจรบนถนนอะไรเงี้ยรวมทั้งผู้ที่ข้ามถนนนะครับ รู้สึกว่าเอ้ยรถยนต์คันนี้มันมีพลังนะ มันเข้ามาใกล้แล้วนะอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ นี่คือหลักการของ DRL เนาะที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ สวิตช์กุญแจนี่ก็คือมีหลาย step มาก มีหลาย step มากนะครับนี่อันนี้ก็คือ off ใช่ไหม บิดขึ้นมา step แรกก็คือยังไม่มีไฟยังไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ว่าให้บิดขึ้นมาทำไมนะ แล้วก็ step ที่ต่อมาเนี่ยถึงจะเริ่มมีไฟแล้วก็มีเสียงจู้จี๊ดจี๊ดจาดโน่นนี่นั่นอะไรคือแบบว่าโอ้ดูทันสมัยมากเลยนะครับอารมณ์เหมือนแบบรถยนต์นะไหนๆก็ดูกุญแจแล้วนะครับ กุญแจคันนี้ถ้าเกิดว่าเคยดูคลิปที่ในรีวิวในส่วนของสกูปปี้ คันที่แล้วอ่ะที่เพิ่งรีวิวล่าสุดนะคือตัวนั้นจะมี smart key ด้วยนะครับคือรถยนต์อ่ะเขาเรียก smart key ก็คือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอากุญแจอันนี้มาเสียบเข้าไปที่รูกุญแจตรงนี้ ก็แค่พกตัวลูกกุญแจไว้ในนี้นะครับแล้วก็แบบกดปุ่มส่งสัญญาณว่า ส่งสัญญาณออกไปตรวจจับซิว่าลูกกุญแจที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ในรัศมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับพอตรวจจับได้ว่ามีลูกกุญแจที่อยู่ในรัศมีปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะบิดมันเป็น knob นะครับ KNOB อ่ะ knob นะ <laughs> บิดแล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือยังเป็นในส่วนของกุญแจธรรมดาธรรมดาอยู่ สีเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะคือมันไม่ใช่สีเทาควันบุหรี่ อย่างที่เราคุ้นชินอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่ามันจะมีความเหลือบเขียวๆด้วยนะซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่นะจะมองว่ามันแปลกใหม่มีเสน่ห์ก็ได้นะฮะแต่ว่าในมุมของการแบบเอ้ยมันจะทำสียากหรือเปล่า ช่างสีจะผสมยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ใช่นะครับก็น่าจะผสมยากนะแต่ว่าส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์เขาไม่ทำสีแบบอย่างนั้น เพราะว่า part มันชิ้นเล็ก ถ้าเกิดว่ามีรอยขูดขีดหรือแตกอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนยกชิ้นเลยประมาณนั้นนะครับ ล้อเนี่ยก็ขนาดนี้นะฮะ70 100 70 90 แล้วก็ขนาดวงล้อเนี่ย17 นิ้วก็คือน่าจะเหมือนรถยนต์นะ <laughs> 17 นิ้วก็คือนี่ความกว้างของนี่รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ วงล้อเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอย5ก้านนะครับ แล้วก็เป็นสีดำเนาะบังลมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะมันเป็นทรง 3D นะ คือมันจะมีทุกมิติ มันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นแผ่นออกมาแผ่นเดียวแล้วแบบ พอล้มปุ๊บก็แตกก็หักอะไรเงี้ยเหมือนกับรถครอบครัวสมัยโบราณนะฮะ อันนี้ก็คือมีความเท่นะ รถเวฟเนี่ย เข้าใจว่าอยู่ในดวงใจของเด็กวัยรุ่นหลายคน <laughs> เกือบทุกคนเลยนะ รู้สึกว่าจะได้รับความนิยมมากกว่า MSX อะไรอย่างนี้ด้วยนะ หน้าปัดนะครับ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึงนะ ถ้าได้ยินเสียงแบบว่าระบบสแกนนั่นนี่อะไรก็คือแบบโอ้ยทันสมัยจังเลยอะไรเงี้ยนะเหมือนแบบอารมณ์คอมพิวเตอร์กำลังบูตนะฮะอันนี้มีความโยกได้นิดนึงนะ <laughs> ด้านซ้ายนะครับจะเป็น เข็มวัดระดับน้ำมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ เป็นไฟสัญญาณบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันติดขึ้นเนี่ยคือขับไม่ได้คือมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับระบบของเครื่องยนต์นะครับส่วนอันนี้เป็นไฟเลี้ยวเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ตอนไหนนะแต่ส่วนตัวเนี่ยสมัยโบราณน่ะไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วแต่มันอยู่ตรงนี้มันสลับกันนะแต่ว่าสมัยนี้ก็คือไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่าง นะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้ เวลาจะปิดก็กดเข้าไปนะอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเดี๋ยวฟังเสียงแตรนิดนึง โอ้แต่ดังมากนะฮะแล้วก็อันนี้ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดไฟได้มันเป็นไฟแบบมันน่าจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติอ่ะ แก้ข่าวนะครับคือเมื่อกี้บอกว่ามันมี daytime running light แล้วก็ ไฟหน้าเปิดอัตโนมัติสัมพันธ์กับแสงอาทิตย์ใช่ไหมซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ <laughs> มันจะติดขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทอ่ะสตาร์ทให้หน่อย <laughs> ใช่นี่แบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้ DRL มันแยกออกมาเป็นอีกโคมหนึ่งเนาะมันไม่ได้อยู่ในนี้เหมือนกับรุ่นโน้นเหมือนกับเวฟ i เฉยๆ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์มั้งนะเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ฟังนะ นี่ก็คือสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เนี่ย ในยุคที่แบบว่าเรา ใช้มอเตอร์ไซค์ เยอะๆนะครับก็คือมีสตาร์ทมือนี่คือที่สุดแล้ว <laughs> คือยังไม่มีนวัตกรรมเรื่องของกุญแจอัจฉริยะกุญแจ keyless อะไรแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าสมัยนี้ก็คือแบบมีการนำเทคโนโลยีที่ใช้ในรถยนต์นะครับมาใช้ในรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันเครื่องยนต์ก็กระบอกสูบอยู่ที่125ส่วนตัว I เนี่ยก็คือน่าจะย่อมาจากแบบ intelligent แปลว่าฉลาดนั่นโน่นนี่อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วก็คันเบรกนะครับก็จะเป็นสีเงินทำไมเป็นสีเงินโดดขึ้นมาก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าโดยรวมแล้วมันเป็นสีดำๆนะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะเนี่ยแม้กระทั่งสตาร์ทเท้าเนี่ยก็เป็นสีดำแต่อันนี้ก็เป็นสีเงินเฉยเลยนะฮะก็งงๆนะ ไม่เป็นไรนะฮะคงจะมีเหตุผลของเขานะ แบบ contrast ไงทำให้มันแบบสีมันเป็นคู่ตัดอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็อันนี้จะเป็น ที่พักเท้าของคนโดยสาร นะของคนซ้อนท้ายนะฮะแล้วก็ท่อไอเสียท่อไอเสียเนี่ยก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบชิ้นเดียวมาเลย ตั้งแต่นู่น น่ะ เป็นชิ้นเดียวมาเลยจะไม่เหมือนรถสมัยโบราณที่มันจะเป็นแบบหลายๆชิ้นแล้วเอามาต่อต่อต่อแล้วพอใช้ไปนานๆอ่ะ มันก็จะเป็นแบบอารมณ์ว่าเสียงมันกระดังแล้วทอมันแตก
เสียงมันกระดังแล้วพอมัน
<laughs> แต่ว่าอันนี้จะไม่มีแบบอารมณ์ท่อแตก เพราะว่ามันไม่มีแบบการต่อด้วยน็อตด้วยอะไรทั้งนั้นนะครับ คือมันจะเป็นชิ้นเดียวมาเลยเนาะส่วนที่เห็นเงินเงินโครเมียมตรงนี้ก็คือเป็นผาดที่เอาไว้กันความร้อนแบบกันโดนท่อดาดอะไรเงี้ยนะครับ โช้คอัพจะเป็นแบบคู่นะครับ ใช่ อันนี้ก็คือจะทำให้หลายคนสบายใจเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นรถแบบสกูตเตอร์ทรงสกูตเตอร์ที่ตรงนี้มันจะแบบเชื่อมต่อกันอะรถสกูตเตอร์น่ะเหมือนสกูปปี้อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่อะ swing arm มันก็จะเป็นแบบเดี่ยวใช่ไหมรวมทั้งโช้คเนี่ยก็จะเดี่ยวด้วยนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะไม่ balance หรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช้ไปนานๆมันจะเบี้ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออนะครับ ซึ่งมันก็คงไม่เบี้ยวหรอกนะเขาก็คงแบบทีมวิศวกรรมอะไรที่ออกแบบเขาก็คงดูกันมาดีแล้วทำวิจัย Research and Development R&D มาดีแล้วอย่างเงี้ยเบรกหน้าลืมชี้ให้ดูแต่ว่าไม่เป็นไร ก็คือพูดเอาเลยก็ได้ มันเป็นดิสเบรกหนึ่งปั๊ม <laughs> มาดูก็ได้ <laughs> น่าจะเห็นไปแล้วแหละตอนอธิบายเรื่องแม็กนะครับเนี่ยดิสเบรกหนึ่งปั๊มเบาะเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเปิดที่ข้างหน้านี้ seat ก็คือให้ push แค่กดลงไปตรงตำแหน่งที่ลูกศรชี้พร้อมกับข้อความ seat push นะครับ กดลงไป แล้วเบาะก็จะเปิดได้ แน่นอนรถทรงนี้จะมี U-box นะครับ และมีเงิน 20 บาท แล้วเอาคืนมาได้ไหม <laughs> นะครับมีเนี่ยสามารถใส่ของได้ใส่หมวกกันน็อกแบบ น่าจะแบบว่าเต็มใบได้หรือเปล่า หมวกกันน็อกใหญ่ๆอ่ะที่แบบเต็มหัวนะฮะไม่แน่ใจนะ แต่มันใหญ่อยู่ เพราะว่าทรงรถก็ใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น PGM FI ก็จะเป็นแบบอารมณ์คาร์บูเรเตอร์สมัยก่อนเนาะแต่ว่าสมัยนี้ก็คือเป็นแบบนี้แล้วนะฮะไม่มีคาบูแล้วอะไรเงี้ยนะเป็นหัวฉีดนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือนะก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะฮะซ่อมแบบพื้นฐานเบื้องต้นนะครับโอเคอย่าปิดอ่ะแล้วก็ที่จับนะครับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันกับโทนส่วนใหญ่ของตัวรถนะ แต่จะมีความเป็นแบบเงาเงานะ เป็น glossy black เป็น piano black อะไรเงี้ย แต่วัสดุก็คือน่าจะเหล็กเนาะฟังจากเสียง <laughs> นะฮะอ่ะไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็จะมีความขนาดใหญ่นะ ซึ่งดีแล้วมันควรที่จะใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ ถ้าไฟไม่ใหญ่นะ หรือถ้าไม่มีไฟท้ายติดขึ้นมาคู่เนี่ย มันจะแยกไม่ออกเลยว่า เอ้ย รถคันนั้นน่ะกำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวา ถ้าไม่มีไฟดวงตรงกลาง เอามาแบบ separate มาแยกมันว่า เนี่ย รถคันนี้กำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวานะอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือมันจะไม่เห็นภาพหรอกเพราะว่า อันเนี้ยมันไฟเลี้ยวไฟท้ายมันติดอยู่ตลอดนะครับมันจะเห็นภาพก็ต่อเมื่อรถยนต์คันนั้นรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นไม่มีไฟท้าย ไม่มีไฟท้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนกลางวันยังไม่เปิดไฟกลัวแบบแบตเตอรี่เสื่อมแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอันนี้คือไฟท้ายมันจะติด อัตโนมัติตลอดเวลาใช่ไหมไม่สามารถปิดได้ อันนี้ก็คือติดแบบ เป็นไฟท้ายอ่ะแต่ว่าถ้าไฟเบรกมันก็คือจะสว่างขึ้นอีกระดับหนึ่งหลอดที่ใช้ในการนำมาติดตั้งเป็นไฟท้ายและไฟเลี้ยวข้างหลังเนี่ยเป็นหลอดไส้หรือหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาถูกดีเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะแบบทำงานช้าหรือเปล่าเห็นไหมมันจะมีการแบบ อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไฟ LED มันจะติดแบบปึ๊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 บอย่างเงี้ยมันจะทำงานเร็ว ประหยัดพลังงานนะครับอายุการใช้งานยาวนานกว่า ประมาณนั้นนะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ถัดลงมานะครับก็จะเป็น ไฟทับทิมนะเอาไว้แบบ ส่องสว่างได้เวลาที่แบบมีแหล่งกำเนิดแสงมาจากที่อื่นส่องมาตรงนี้มันก็จะสะท้อนกลับไปได้เป็นบังโคลนหลังนะครับพร้อมกับที่ใส่ป้ายทะเบียนนะซึ่งมันจะมีแง่งๆตรงนี้ขึ้นมาด้วยเราสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไรใช่ปะ ก็คือป้ายทะเบียนน่ะมันจะต้องอยู่ในองศาที่สามารถมองได้อยู่ในระดับสายตานิดนึงจริงๆมันไม่อยู่ในระดับสายตาแต่ว่ามันต้องงัดขึ้นมาเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับสายตานึกออกปะแล้วอันนี้พองัดขึ้นมาปุ๊บด้วยความที่แบบทรงของบังโคลนอะไรต่างๆเงี้ยมันไม่ได้เอื้อ ให้แบบว่า ป้ายทะเบียนมันสามารถมองเห็นได้โดยง่าย นะฮะแล้วคราวนี้มันก็เลยต้องแบบว่าทำอันนี้งัดขึ้นมาใช่ไหมพองัดขึ้นมาปุ๊บมีปัญหาว่าเอ้ยมันเกิดช่องว่างระหว่างนี้ ขับไปนานๆปุ๊บสั่น สั่นไปสั่นมาหลุดนะครับมันก็เลยมีตรงนี้มาค้ำเอาไว้นะ นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันจะมีง่างตรงนี้ออกมาทำไมอะไรเงี้ยใกล้จบละจะใช้เวลานานเกินไปแล้วกับมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> นะฝั่งนี้นะครับก็จะมีการแบบเก็บ รายละเอียดนะครับเก็บความแบบว่า ความรกรุงรังของโซ่อะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้มันยังเป็นรถแบบรถทรงโบราณเนาะพื้นฐานมาจากรถโบราณนะครับถึงแม้ว่าระบบภายในจะมีแบบ PGM FI นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังเป็นรถที่แบบว่าส่งกำลังด้วยโซ่อยู่อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นสายพานเหมือนกับรถแบบสกูปปี้ไออะไรเงี้ยนะครับที่จะระยะชักมันจะไม่ยาวเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือยาวก็คือจะมีสเตอร์หน้าอยู่ตรงนี้ประมาณแถวแถวนี้ แถวแถวนี้มั้ง หรือตรงนี้ประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็สเตอร์หลังอยู่ตรงนี้ก็คือยังต้องมีการแบบปรับระดับของโซ่อยู่เนาะมีการเปลี่ยนสเตอร์หน้า การเปลี่ยนสเตอร์หลังอะไรเงี้ยนะครับข้างในนี้ก็คือโซ่ นะเขาก็เลยแบบยังต้องปิดเอาไว้นะซึ่งมันก็สวยงามดีนะแต่ว่า ถ้าแต่งอ่ะ มันก็เหมือนต้องถอดเนาะ ถ้าแบบเด็กวัยรุ่นเอารถคันนี้ไปแต่งอ่ะเขาก็จะถอดกันออกแบบประมาณนั้นคันเกียร์ก็คือเป็นอย่างนี้ Honda เนี่ยจะเป็นเขาน่าจะทำเหมือนเดิมนะก็คือเป็นเกียร์แบบโรตารี่คือมันจะวน 1 2 3 4 แล้วก็จะเป็น N ใช่ไหม Neutral ก็คือเกียร์ว่างนะครับเกียร์1 2 3 4 แล้วก็ N มันจะวนๆก็คือมันสามารถแบบเหยียบไปได้อย่างนี้เลยเรื่อยๆแล้วมันก็จะวนสำหรับการพรีวิวนะครับรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125i ปี 2020 หรือ 2021 สักอย่าง something นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหนูๆนะรวมกระทั่ง ทุกคนนะมอเตอร์ไซค์ก็ยังจำเป็นนะบางทีนะฮะสำหรับครอบครัวยิ่งแบบในเมืองเนาะ rush hour อะไรเงี้ยนะครับชั่วโมงเร่งด่วนอะไรเงี้ยรถตรงรถติดอย่างเงี้ยจะต้องแบบ สอดแทรกไปตามแบบว่าช่องว่างระหว่างรถยนต์อย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบยังตอบโจทย์ยังจำเป็นอยู่นะครับก็หวังว่ารถยนต์คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับทุกท่านนะ สีก็คือสวยงามนะครับโดนใจวัยรุ่นนะฮะ โดนใจแบบ ในทุกๆช่วงวัยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มากก็น้อยนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช้กดแชร์แชร์ subscribe ครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้าลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ